รถครอบครัว MPV ดูดีทุกมุมมองกับเจ้า HONDA ODYSSEY สองจุดสี่ Japan ปี สองพันสิบสอง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ว่าเจ้าตัวนี้น่าสนใจยังไง กระจังหน้าโครเมียม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลน ไฟตัดหมอกคู่หน้า ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี กระจกมองข้างปรับและพับด้วยไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ล้อแม็กอลลอยขนาด สิบหก นิ้ว ภายในตกแต่งสีเบจ วัสดุตกแต่งภายในลายไม้ เบาะที่นั่งหุ้มด้วยผ้ากำมะหยี่ พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน โหมดประหยัดพลังงาน Econ หน้าจอเครื่องเสียงระบบสัมผัสขนาด ห้า นิ้ว ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติพร้อมจอแสดงผล ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังแบบแยกโซน หน้าจอ Entertainment สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดสี่ ลิตร ออกรถวันนี้แค่ ห้าสิบห้า บาทเท่านั้น แถมรับประกัน ห้า ปี ห้าหมื่น กิโล มีเลขาฉุกเฉินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีรถให้ใช้ระหว่างซ่อม สนใจเจ้า HONDA ODYSSEY สองจุดสี่ Japan ปี สองพันสิบสอง คันนี้นะคะ เบอร์ติดต่อด้านล่างนี้เลยค่ะ CarX ทุกการขับขี่มีรอยยิ้ม